โหลโหลโหล ตาบาเราเฟียโทนี่เพิ่งรู้ปะเนี่ยวันที่ 25 กรกฎาคมเนี้ย PUBG Mobile มีกิจกรรม AirDrop Carnival 2025 Unbox Your Surprise นะเว้ย กิจกรรมโคตรดีเลย ก็กิจกรรมแรกนะครับ ก็จะเป็นเก็บ AirDrop รับรางวัลสุดเจ๋ง เพียงแค่เราเข้าสู่แผนที่ใดก็ได้นะครับของ PUBG Mobile แล้วก็ทำการเก็บปืน AirDrop สุดเซอร์ไพรส์และทำการเรียก AirDrop สุดเซอร์ไพรส์ลงมานะครับ เพื่อรับ supply แล้วก็ทดลองใช้ชุดเซตใน map ปัจจุบันครับ เราก็จะมีโอกาสได้รับคูปอง AirDrop 2025 เพิ่ม แล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมการสุ่มเซอร์ไพรส์ AirDrop Carnival 2025 การันตีรางวัลด้วย ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็สามารถสุ่มเพื่อรับรางวัลต่างๆของ PUBG Mobile ได้เยอะแยะมากมายครับ ในส่วนของกิจกรรมที่ 2 ก็คือกิจกรรม Partner AirDrop นะครับ เราทำการเลือก partner ที่ต้องการสนับสนุนเพื่อลุ้นรับของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จากพวกเขานะครับ ในส่วน partner ของประเทศไทยก็จะมีน้องต้าจอห์นสมิธกับลูกบาส Channel อันนี้เราก็ช่วยกันโหวต partner ของประเทศไทยกันด้วยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่ 3 แล้วก็ 4 นะครับ เพียงแค่เราเข้ามาเล่น PUBG Mobile ทำการค้นหา AirDrop แบบกำหนดจุดและรับ supply แถมจัดอันดับแมตช์แรกของวันนะครับ เราก็จะได้คะแนนบวก 10 ไปเลย ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการเล่น PUBG Mobile นะครับ